เปิดคำมั่นสัญญาสุดซึ้งแพนเค้กพี่หมีหลังเข้าพิธีวิวาห์หวานชื่น ชื่นมื่นเข้าสู่ชีวิตคู่อย่างเป็นทางการสำหรับคู่รักนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกรกับพี่หมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ที่เข้าพิธีวิวาห์แล้ววันนี้ สิบ มิถุนายน หกห้า ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีอย่างต่อเนื่องมีโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ให้แฟนคลับได้รับชมกันไปแล้ว ล่าสุดทั้งคู่ควงแขนเปิดใจหลังเข้าพิธีวิวาห์พร้อมเผยคำมั่นสัญญาที่ให้กันไว้ โดยทางด้านพี่หมีบอกว่าผมสัญญาไว้ว่ายังไงเราก็จะดูแลกันให้ดีที่สุด และดูแลกันตลอดไปครับ เหมือนที่ผมพูดบนเวทีว่าทุกโมเมนต์ทุกนาทีในอดีตที่ผ่านมารวมไปถึงนาทีนี้และนาทีต่อไป ทุกนาทีคือมีค่ามากๆ เราก็จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดครับ ในขณะที่แพนเค้กบอกว่าเราคงใช้ความเข้าใจหรือการพูดคุยกันเพื่อให้ทุกอย่างมันดีที่สุด ตราบเท่าที่เรายังคงที่จะมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ ก็ให้เราประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกำลังกายกำลังใจที่ดีค่ะ ทางเราขอแสดงความยินดีกับสาวแพนเค้กและพี่หมีด้วยนะคะ